เขาไปตรวจเมืองลาวค่ะพาไปที่เบตงค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเยซิเซโครักค่ะก็ได้จูงมือจดทะเบียนสมรสสุดชื่นมื่นในวันแห่งความรักท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ไอหมอกยามเช้าที่สวนมื่นบุพภาอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะที่สวนมื่นบุพภาอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะสำนักงานทะเบียนอำเภอเบตงค่ะก็ได้จัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสเนื่องในวันแห่งความรักสิบสี่กุมภาพันธ์ภายใต้ชื่อกิจกรรมเบตงรักที่สุดตายสุดสยามค่ะ โดยมีโครักรวมจดทะเบียนนะจำนวนเยเซโคนะแต่งกายชุดบ่าวสาวทั้งแบบชุดไทย ชุดมาลายู แล้วก็ชุดจีน รวมถึงชุดเสื้อผ้าโคย่างสวยงามเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นโครักในพื้นที่จังหวัดยะลาและก็โครัก ซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์จากชนเผ่าลาหูนะร่วมจดทะเบียนสมรสด้วยโดยมีนายอมรชุมช่วยเนี่ยค่ะนายอำเภอเบตงเป็นนายทะเบียนลงนาม มีนายอัมพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและก็ส่วนราชการประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสวนไม้ดอกเมืองน้ำเนี่ยนะรวมเป็นสักขีพยานแล้วก็แสดงความยินดีต่อโครัก บรรยากาศเนี่ยก็เลยเป็นไปอย่างอบอวลแล้วก็ด้วยความรักสุดชื่นมื่นนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ มีคู่ครองที่เขาอยู่กันมาว่าสี่ปีแล้วค่ะเป็นคู่รักชาวลาหูในค่ะ
โอ้โห
ตำบลตะเนาะแมเราะ ฝั่งเจ้าบ่าวเนี่ยอายุ เจ็ดสิบแปด ปี เจ้าสาวเนี่ยอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีค่ะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยบอกว่าประทับใจในกิจกรรมการจดทะเบียนสมรสที่ทางอำเภอเบตงจัดขึ้น แล้วก็ดีใจที่ได้มีทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะ
อืม ค่ะ
หลังจากใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาว่า สี่สิบ ปีก็มีลูก ห้า คนค่ะซึ่งลูกๆก็โตเม็ดแล้วด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็บอกเคล็ดลับการครองคู่กันให้อยู่นานๆด้วย
พันพรือคะ
ก็คือการให้ความรักต่อกัน
อ่า
ซื่อสัตย์ดูแลกันทั้งยามทุกข์แล้วก็ยามสุขนั่นเองค่ะ
ไอ้ยะน่าชื่นชมมากๆเลยนะนี่เห็นบรรยากาศแล้วเขาแต่งตัวหลากหลายรูปแบบนะพี่สมโอเลยยันที่บอกว่ามีทั้งชุดอ่าชุดไทยชุดมาลายูชุดจีน
ใช่ ชุดพื้นเมืองนะ
เออนี่ลองแลนะคะอุ้ยน่ารักมากๆอืม
ถูกต้องเนี่ยก็อยากจะให้วันแห่งความรักแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความรักของใครละ
ค่ะ